สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้อ้อมสิไปเยี่ยมตาค่ะ ลาวเพิ่งออกจากโรงพยาบาล ลาวเข้าโรงพยาบาลได้ 6 อาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง ว่าแม่นลาวสิบ่ได้ออก ปรากฏว่าลาวโทรมาว่าลาวออกโรงพยาบาลแล้ว ก็เลยสิไปเยี่ยมลาวค่ะ ลาวก็มีฟาร์มคือกัน แต่ว่าฟาร์มลาวก็คือปล่อยเช่าคือกันค่ะ เขาเจ้าปลูกกันกะหล่ำน้อยๆ แหมค่ะพี่น้อง เป็นลูกกะหล่ำเล็กๆ ปล่อยเช่า แต่กี้นั่นเฮ็ดหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ปลูกหน่อไม้ฝรั่ง เปลี่ยนทุกปี เพราะว่าที่ดินตรงที่ลาวมีนั่นน่ะ ส่วนมากสิปลูกผัก ปลูกกะหล่ำแหน่ ปลูกหน่อไม้ฝรั่งแหน่ ปลูกผักต่างๆ ค่ะ มันเกิดดี มันเป็นแต่ละพื้นที่บ่คือกัน จั่งที่ของอ้อมอะ ปล่อยเช่าเขาเจ้าเฮ็ดข้าวสาลีอย่างเดียวเลยค่ะ เฮ็ดข้าวสาลีอย่างเดียว ใส่เสื้อธาตุพนมค่ะ เคยไปเที่ยวธาตุพนมก็เลยซื้อมา มื้อนี้ก็เลยสิไปเยี่ยมลาว ก่อนสิไปก็ต้องเติมพลังก่อน กาแฟ แล้วก็ข้าวต้มมัดค่ะ อาหารเช้าๆ ลางเทื่อก็บ่ค่อยอยากหยัง ลางมื้อก็ต้องเป็นอาหารอีสานว่าไปล่ะค่ะ แล้วแต่มื้ออยากมื้อบ่อยาก ซื้อเพิ่นเด้อค่ะ บ่ได้เฮ็ดเอง ซื้อเพิ่นมาแล้วมาอุ่น มันสุกมาแล้วล่ะค่ะ ข้าวต้มถั่วดำเผือก ซิมเบิ่งก่อนค่ะ
250 GTO.
มันฮ้อนอยู่
Most expensive car in the world, isn't it?
แซ่บค่ะ
And it doesn't run on any electricity at all. So even if the solar is down and it's winter and it's -4 outside, this thing's
ว่างๆ เดี๋ยวสิพาเฮ็ด แต่กี้ขยันขยันก็เฮ็ดอยู่ค่ะ ข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัด บ่แม่นข้าวต้มมัด เฮ็ดข้าวต้มผัด ใส่กล้วย ยามบ่ขยันก็ซื้อเขาเจ้ากิน <laughs> ซื้อขนม ขนมต้ม บัวลงบัวลอยมีเบิดค่ะ ขนมตาลก็มีค่ะ
We've got some more work ahead. We'll get it done when we get it done. But right now, it's literally we have heat, we have light, we have a flush toilet, we have all kinds of things we never had before.
เว้าถึงว่านอร์เวย์ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเนาะค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้มีการล็อกดาวน์ ยังเปิด <coughs> ให้คนไปเยี่ยมไปมาหาสู่กันได้คือเก่า เพียงแต่ถ้าอยู่ข้างนอกจักคนก็ได้ แต่ว่าถ้าอยู่ข้างในโรงพยาบาลก็ยังต้องไปเยี่ยมได้แค่สองคน แต่ถ้าเกินนั้นบ่ได้ค่ะ ก็ยังมีมาตรการอยู่ ยังบ่ทันได้ปล่อยไปเบิด อุ้ย แมงวันหลายหลายเด้ หน้าร้อนแมงวันหลาย เพราะเฮาเปิดประตู เฮาเปิดไอ้หน้าต่าง เปิดประตู บัดนี้เนี่ย บ่แม่นว่าประเทศนอร์เวย์มันหนาวบ่มีแมงวัน หน้าร้อนมีคือกันค่ะ แต่ว่าหน้าหนาวบ่เห็นจักโตเลย ก็ไปเยี่ยมกันได้ แต่ถ้าเฮาไปเยี่ยมผู้เฒ่าจั่งซี้เนาะค่ะ เฮาก็ยังใส่ผ้าปิดปากอยู่ เข้าร้านค้า ตอนนี้มันติดเชื้อเพิ่ม เขาเจ้าก็มีข่าวออกมาว่า เริ่มที่สิให้ใส่ผ้าปิดปากอีกคือเก่า ก็น่าเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าติดคักๆ แล้ว จักบ่รู้สิเป็นป่วยหนักป่วยน้อยส่ำใด อย่าว่าแต่บ้านเฮา ว่านอนเสียชีวิตอยู่บ้าน บ่มีเตียง ลองนอร์เวย์ติดหลายๆ คักๆ สิมีเตียงบ่ ผู้ลางคนนี่ติดมา ทางสาธารณสุขเขาเจ้าก็ว่า ให้รักษาโตแบบนั้นแบบนี้ มียาให้กิน ก็สิปวดหัวก็สิยาพาราหรือยาหยังซี้ค่ะ คือเตียงก็บ่พอ ไอ้โรงพยาบาลสนามนี่อยู่ในนอร์เวย์บ่มีคือบ้านเฮาเด้อค่ะ บ้านเฮานี่ยังมีกลุ่มสีเขียว สีเหลือง สีแดงแม่นบ่ แต่นอร์เวย์บ่มีค่ะ หนักอีหลี คุณยังค่อยได้เข้า คุณยังค่อยสิได้เข้าไปโรงพยาบาล แล้วบ่แม่นว่าเครื่องซ่อยหายใจสิมีทุกห้อง สิมีเพียงพอ มันก็บ่มีประเทศใดที่ดีที่สุด หรือแย่ที่สุด แต่ว่าตามที่ออมเห็น อันนี้จริงบ่จริง ตามที่เบิ่งข่าวเนาะค่ะ ทางรัฐบาลเขาเจ้าก็ว่า อย่าปล่อยข่าวที่บิดเบือน เพื่อสร้างความตกใจให้กับประชาชน แม่นบ่คะ แต่ทีเนี้ย รัฐบาลก็บ่ได้ออกมาบอกว่าอันใดคือข่าวบิดเบือน อันใดคือข่าวเป็นจริง อย่างที่ออมเห็นรูปที่ออกมาจั่งซี้ ออมบ่ค่อยได้ติดตามข่าวในเมืองไทย 100% แต่ตามที่ออมเห็นที่เสียชีวิตอยู่บ้าน ครอบครัวหนึ่งห้าคน เสียชีวิตไปแล้วสองคนจั่งซี้ค่ะ รอเตียงอีกสาม ร่างกายอ่อนแอ แบบเป็นหนักแล้วจั่งซี้ อันนี้ก็คือความเป็นจริง เพราะว่ากู้ภัยเขาเจ้าไปแล้วเขาเจ้าไปเห็น เสียชีวิตก็เสียชีวิตจริง แล้วถ้าข่าวแบบเนี้ยออกมา แล้วเฮ็ดให้ประชาชนตื่นตกใจ ตระหนกตกใจ แสดงว่าข่าวที่มันเป็นจริงก็เป็นเท็จตั๊ว จั่งซี้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาเจ้าก็บ่ได้ชัดเจนในการที่ออกกฎออกมา พรบ. ต่างๆ มันต้องชัดเจนค่ะ มันต้องให้ชัดเจนไปเลยว่าอันใดคือบิดเบือน อันใดคือจริง อันใดคือลงได้บ่ได้ เพราะฉะนั้นนักข่าวหรือเพจต่างๆ ก็เครียดไปเลยว่าอันใดเรื่องจริง เฮาก็เว้าบ่ได้ ประมาณนี้บ่คะ ก็คือจั่งรัฐบาลปิดหูปิดตาปิดปากประชาชน <laughs> ผู้ลางคนนั่งรอค่ะ เดี๋ยวเพราะว่าอ้อมสิกินข้าวแล้วก็ เอ้ย กินอาหารเช้า แล้วก็สิพากันออกไปค่ะ ไปเยี่ยมตา ไปกันสองคน เพราะว่าลาวออกมาแล้ว ลาวก็โทรหาลูกหาหลานล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ลมฝนตก ก็สิออกข้างนอกได้บ่หลายค่ะ แต่ว่าข้างในอ้อมสิขออนุญาตเนาะค่ะ เพราะว่าตาลาวป่วย ก็สิแบบว่าร่างกายทรุดโทรมจั่งซี้นะคะ ก็สิบ่ได้ถ่ายข้างในให้เบิ่ง แต่ข้างนอกเนี่ย <laughs> หน้าบู หน้าบู <laughs> ทุนละ กินข้าวต้มก่อน อ้อมก็เลยคิด อันเอเนียมคิดเองเนาะ ถูกผิด เว้ากันได้ บางคนอาจสิบ่เห็นด้วยกับอ้อมว่า คือจั่งรัฐบาลปิดหูปิดตาประชาชนแท้น้อ อันใดก็สิบ่ให้เว้าเลยบ่ ประมาณนี้บ่ค่ะ อันนี้เป็นคำถามเด้ เฮาบ่ได้ไปสรุปว่าเพิ่นเป็นอีหลี อันนี้คือคำถาม คำถามจากประชาชนตาดำๆ ว่า <coughs> การออกมาแต่ละครั้งของรัฐบาล กะบ่แม่นว่ารัฐบาลเว้าตรงกันตลอด บางหน่วยงานเว้าแบบหนึ่ง อีกหน่วยงานเว้าแบบหนึ่ง บ่เห็นตรงกันเลย ตอนเช้าออกมาแถลงอีกแบบหนึ่ง 11 โมงออกมาอีกแบบหนึ่ง ก็บ่เห็นตรงกันเลย อันนี้ก็คือ อันนี้ก็ต้องเป็นข่าวเท็จบ่คะ หรือว่าก็เฮ็ดให้ประชาชนตกใจตกตระหนกได้ แม่นบ่คะ ถ้าบอกว่า เออ มื้อนี้เปิดรับสมัครเด้อ มื้อนี้เปิดรับสมัคร ให้เข้ามาฉีดวัคซีนได้ แต่ปรากฏว่าไปถึงบ่มี อันนี้คือข่าวปลอมเด้อค่ะ แม่นบ่คะ เพราะฉะนั้นแล้วกะเว้ายากเนาะ บ้านเฮามันก็เว้ายาก ต่างประเทศนอร์เวย์เองกะรัฐบาลก็บ่ได้ว่าดีดอกค่ะ ก็บ่ได้ว่าแบบเฮ็ดถูกใจประชาชนทุกอย่าง หลายๆ เรื่อง อย่างเช่นไฟฟ้าเพิ่มขึ้น อันนั้นก็เพิ่ม อันนี้ก็เพิ่ม เงินเดือนก็เพิ่มก็จริง แต่ว่าเงินเดือนเพิ่มเฮาก็บ่แม่นว่าสิได้หลาย เพราะว่าค่าของเพิ่มขึ้นหลายคือกัน เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อน เอ้ย กินข้าวต้มก่อนค่ะ กินอาหารเช้าก่อน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศของบ้านคุณตาค่ะ